อยากไปทำงานต่างประเทศ แต่ไม่มีเงินน่ะ คุณก็สามารถไปได้ครับ โดยไปกับโครงการนี้ใช้เงินทำเรื่องไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทด้วยซ้ำครับ และยังถูกกฎหมายอีกด้วยนะครับ ซึ่งโครงการนี้ที่ผมพูดถึงนะครับ เป็นโครงการของประเทศญี่ปุ่น โอ้โห ซึ่งทางประเทศญี่ปุ่นนะครับ เขาก็มีโครงการดีๆแบบนี้นะครับ มาให้เราอ่าได้มีโอกาสได้ไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่น โดยใช้ค่าใช้จ่ายที่น้อยมากๆเลยนะครับ โดยวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมารู้จักกับโครงการที่ทำให้เราได้ไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่น โดยใช้ค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด นั่นก็คือโครงการ IM Japan ครับ ซึ่งจะเป็นโครงการอะไรยังไง ไปรับชมกันได้เลยครับ ซึ่งโครงการ imjapan นี้นะครับ ก็คือองค์กรพัฒนาแรงงานระดับนานาชาติของประเทศญี่ปุ่นครับ หรือมักเรียกสั้นๆติดปากว่า imjapan โดย imjapan นี้นะครับ ก็เป็นเสมือนกับคนกลางนะครับ ที่คอยหาแรงงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนงานจากประเทศไทย เวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาคอยป้อนให้กับตลาดแรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ทั้งขนาดเล็กและขนาดกลางให้กับประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่ต้องการแรงงานนี้ไปทำงานนะครับ ซึ่งจะเป็นการไปทำงานที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ไม่มีการหลอกอย่างแน่นอนนะครับ โดยปกติแล้วนะครับวีซ่าที่เราไปนะครับจะเป็นวีซ่าผู้ฝึกงานนะครับ จริงๆแล้วก็เหมือนไปทำงานนั่นแหละครับ แค่ชื่อวีซ่าครับใช้ชื่อว่าฝึกงานนะครับ โดยจุดประสงค์ก็อยากให้เราไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บเกี่ยวความรู้นะครับ แล้วนำมาต่อยอดพัฒนาที่ประเทศไทยให้ได้นะครับ โดยทางโครงการนะครับ ใครที่อยู่จนจบครบสัญญาสามปีนะครับ จะมีเงินอุดหนุนให้ประกอบอาชีพในประเทศไทยนะครับจำนวน หกแสน เยนหรือประมาณ แสนห้าแสนหก เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งการไปแบบนี้นะครับ บริษัทเอกชนมากมายก็สามารถส่งเราไปทำงานแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับวีซ่าฝึกงานนี้นะครับ แต่ว่าการที่จะไปกับบริษัทเอกชนนั้นนะครับ ต้องเสียเงินหรือค่านายหน้าหรืออะไรต่างๆครับ มากถึงประมาณ สองแสน บาทเลยทีเดียวครับ แต่ถ้าเราไปกับโครงการ imjapan นะครับ เราจะเสียค่าใช้จ่ายดำเนินการต่างๆ ไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดครับ ไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท แต่การที่จะเข้าโครงการ imjapan ได้นั้นนะครับ เราก็ต้องมีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมก่อนนะครับ ต้องตรงกับที่เขาต้องการครับ เราถึงจะสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะครับ ก่อนอื่นผมจะมาพูดถึงข้อดีของโครงการ imjapan กันเลยนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง มาฟังกันครับ อย่างแรกเลยนะครับ ค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับประเทศญี่ปุ่นและประเทศไทย ฟรีทั้งไปและกลับ โอ้ สุดยอดไหมล่ะ อย่างที่สองนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เราต้องเรียนภาษาอบรมวัฒนธรรมอะไรต่างๆก่อนนะครับ ประมาณ สี่ เดือนนะครับ ซึ่งอาจจะแบ่ง part อบรมแยกๆไปนะครับ แต่ว่าในการเรียนนี้เราต้องเข้าไปอยู่ที่ศูนย์ฝึกนะครับ ไปกินไปนอนอยู่ที่นั่น ค่ากินค่าอยู่ที่ศูนย์ฝึก ฟรีทุกอย่างเหมือนมีข้าวฟรีทุกมื้อครับผม
ว้าว
ข้อที่สามอาจจะงงกันหน่อยนะครับ ซึ่งเมื่อเราไปอยู่ญี่ปุ่นนั้นนะครับ เดือนแรกเราจะยังไม่ได้ทำงานครับ เราจะเหมือนไป training ไปฝึกอะไรประมาณหนึ่งเดือนหนึ่งก่อนนะครับ และเดือนที่สองเราจะเริ่มทำงานจริงๆนะครับ กับบริษัทนายจ้างนั้นๆ และก็ได้รับค่าจ้างตามที่ตกลงหรือเซ็นสัญญากันไว้นะครับ ซึ่งไอ้ระหว่างที่เราเรียนเดือนแรกเนี่ยพอเสร็จเดือนแรกแล้วนะครับ จริงๆแล้วเรายังไม่ได้ทำงานให้บริษัทดีๆเต็มตัวเราก็จะไม่ได้เงินครับ แต่ว่าทางโครงการครับพอจบเดือนแรกแล้วเขาก็ให้เงินเราประมาณ แปดหมื่น เยนนะครับ หรือประมาณ สองหมื่นเอ็ด สองหมื่น นิดๆ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ โดยประมาณนั้นนะครับ แล้วแต่ค่าเงินนะครับ ไปให้เราใช้ฟรีๆ ข้อที่สี่ เบี้ยประกันภัยทางโครงการ ไอ เอ็ม จัดการให้ครับ อืม ข้อดีคร่าวๆผมก็บอกประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงคุณสมบัติคร่าวๆให้ฟังกันนะครับ ว่าที่เปิดรับสมัครจะมีคุณสมบัติยังไง มาดูกันเลยนะครับสำหรับคุณสมบัติของผู้สมัครนะครับ อย่างอื่นเลยครับ อายุต้องอยู่ในช่วงนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีบริบูรณ์นะครับ ณ วันที่สมัครครับ สองนะครับ จบการศึกษาขั้นต่ำนะครับ คือ มหก นั่นเองนะครับ หรือว่า ปวช หรือว่า ปวส ได้ทุกสาขาได้ทุกอย่างเลยครับ สี่นะครับ ความสูงนะครับสำหรับผู้ชายนะครับ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะครับ ส่วนผู้หญิงนะครับ ไม่ต่ำกว่า น่าจะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ ห้านะครับ ก็คือพ้นภาระทางทหารนะครับ หกนะครับ ไม่มีรอยสักตามร่างกายหรือร่างกายผิดปกติต่างๆนะครับ เจ็ด สายตาปกติไม่สั้นไม่ยาวไม่เอียงไม่บอดสีนะครับ ซึ่งเมื่อเราจะสมัครจริงๆแล้วเขามีค่าให้เรานะครับ ว่าไม่ควรเกินเท่าไหร่นะครับ คุณสมบัติหลักๆคร่าวๆก็จะแค่ประมาณนี้แหละครับ ถ้าใครฟังมาแล้วคุณสมบัติตรงแสดงว่ามีโอกาสแล้วครับผม โดยสุดท้ายนะครับก็อยากจะบอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับ เปิดโอกาสให้เราทุกคนนะครับ ไม่ว่าเราจะวุฒิจบแค่มหก ปวช ปวส นะครับ ไม่ได้จบปตรีครับ ก็มีโอกาสที่จะได้ไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการได้นะครับ เขาก็มีการสอบนะครับ โดยมีการสอบไม่ว่าจะเป็นสอบข้อเขียนนะครับ สอบร่างกายนะครับ แล้วก็สอบสัมภาษณ์นะครับ ทั้งหมด สาม ด่านนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากเข้าร่วมโครงการจริงๆนะครับ ผมบอกเลยครับว่าข้อสอบนั้นไม่ยากมากครับ ร่างกายก็ต้องเตรียมพร้อมครับถึงจะได้นะครับ ซึ่งถ้าเราตั้งใจจริงๆ สามารถสอบผ่านอย่างแน่นอนครับ ผมอยากจะบอกว่านะครับ โครงการนี้ครับเป็นโครงการที่ดีนะครับ และเป็นโครงการที่คนไม่ค่อยรู้จักกันมากนะครับ ซึ่งล่าสุดปีนี้ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เพิ่งสอบไปครับ คนสมัครสอบก็ถือว่าไม่มากและน้อยลงกว่าเดิมนะครับ ผมจึงอยากจะบอกว่าอยากเชิญชวนให้ทุกคนมารู้จักโครงการนี้และมาร่วมสมัครไปต่างประเทศไปทำงานที่ญี่ปุ่นด้วยกัน อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้รู้ข่าวสารได้รับโอกาสดีๆบ้างนะครับ ใครที่สนใจมาครับ มาลองดูโครงการ IM Japan รอทุกคนอยู่ เตรียมตรวจสอบได้เลย เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะพยายามหา รายละเอียดต่างๆ เรื่องอื่นมาเล่าให้ฟังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ หรือเรื่องอื่นๆที่ใครอยากรู้ คอมเมนต์สอบถามกันมาได้ครับ หรือว่ามีรุ่นพี่ที่มีความรู้สามารถมาคอมเมนต์แนะนำคนอื่นๆได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย